แต่ว่าการต่อสู้คดีความนั้น เขาไม่ได้วัดที่การเรียนเก่ง และที่มากกว่านั้นคือการแบกความรู้สึกของคนไทยทั้งชาติ ถ้าเราได้อ่านศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยนะครับที่มีคนบันทึกเขียนเป็นจดหมายเหตุเอาไว้เนี่ย จะเห็นถึงความเนี่ยนะครับความกดดันอย่างมหาศาล เพราะเนี่ยนะครับแพ้ก็คือการเสียปราสาทพระวิหารเสียดินแดน
ค่ะ
ชนะนี่เสมอตัวนะ เพราะขณะนั้นเป็นของไทย
ค่ะ
แพ้ก็เป็นของกัมพูชา
อืม
การใช้อภินิหารร่างทรงอะไรต่างๆที่เล่าให้ฟังว่ามันคือแรงความกดดันทั้งปวง และก็ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ คนไทยก็ทุกข์ระทมกันทั้งประเทศ วันนี้เนี่ยนะครับในกรณีนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่า แม้ว่าเนี่ยครับจะมีลักษณะ พื้นที่อาจจะแตกต่างคำว่าปราสาทพระวิหาร ปราสาทพระวิหารเรายังไม่ได้เห็นในเชิงผลประโยชน์
ค่ะ
เป็นเรื่องดินแดนเป็นเรื่องตัวปราสาท
ค่ะ
แต่ว่ากรณีในเขตพื้นที่นะครับ เรื่องไทยกัมพูชานี้ มันซุกซ่อนด้วยคำว่าผลประโยชน์อื่นใด
อืม
ถ้านี่นะครับนำหน้าเรื่องดินแดน อย่างไรเกิดเรื่อง กันก่อนอยู่แล้ว การประเมินสถานการณ์ต่างๆที่บอกว่า มีพวกขวาจัด พวกอนุรักษ์นิยมเท่านั้น ที่จะมาปกป้องเรื่องดินแดน ปัญหาก็คือว่าไอ้ฝ่ายก้าวหน้าทั้งหลายเนี่ย มันไม่รักประเทศกันหรือยังไง หรือว่าเนี่ยนะครับมันพร้อมจะเสียดินแดนซึ่งผมไม่เชื่ออย่างนั้น
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าข้อเท็จจริง ซึ่งเนี่ยนะครับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ย จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ฝ่ายที่เขาตั้งข้อกล่าวหาเนี่ยเขาอธิบายอย่างเป็นระบบ
ค่ะ
แต่ฝ่ายรัฐต่างหาก ที่ไม่เคยตอบอย่างมีระบบ
อืม
แต่ว่าผมเนี่ยพยายามจะชี้ว่า คณะกรรมการชุดนี้ เจ ที ซี เนี่ย ปัญหาว่าจะทำตามเป้าอะไร
ค่ะ
เอาเป้าแบบที่คุณทักษิณบอกห้าสิบ ห้าสิบ
อืม
หรือว่าเธอกับฉันเนี่ยนะครับ มีความเห็นไม่ตรงกันก็แบ่งผลประโยชน์กัน อย่างคุณอุ๊งอิ๊ง ถ้าเขาได้รับโจทย์อย่างนี้ ปัญหาก็คือว่า สถานการณ์ข้างหน้ามันมันคืออะไร
อืม
ถ้าตราบใดเนี่ยนะครับไม่ยึดดินแดนก่อน ไม่ว่าบกหรือจะเป็นหน้าน้ำก็ตาม และก็ไปตกลงเรื่องผลประโยชน์ซึ่งก็ชัดเจนว่าได้เชฟรอนและรัฐบาลเนี่ย จะไม่พูดเรื่องเชฟรอนเด็ดขาด จนกระทั่งเป็นหน้าเป็นที่น่าสังเกต เป็นข้อสงสัย ว่าทำไมจึงไม่พูด กรณีนี้จึงมีความละเอียดอ่อน เพราะเนี่ยนะครับถ้าคณะกรรมการมีธงว่า
ค่ะ
จะต้องแบ่งปันผลประโยชน์ห้าสิบ ห้าสิบแบบคุณทักษิณว่า หรือว่าแบบคุณอุ๊งอิ๊งว่า นะครับแล้วไปเดินตกลงเรื่องผลประโยชน์กันก่อน คิดว่าเนี่ยนะครับสามารถทำได้จริงหรือเปล่า เพราะผมเชื่อว่าในในประเทศเนี่ยเป็นปัญหามากมาย
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันสุ่มเสี่ยง กับคำว่ากฎหมายปิดปาก
อืม
เพราะว่าถ้าผลประโยชน์ครึ่งครึ่งอะ
ค่ะ
ดินแดนมันก็ต้องครึ่งครึ่ง
อืม
เหมือนกับภาพปราสาทพระวิหารที่ ฝรั่งเศสชักธงกองกำลังเกียรติยศ ต่อหน้ากรมพระยาดำรงราชานุภาพ ว่าปราสาทพระวิหารอยู่ภายใต้ราชอาณาจักรของฝรั่งเศส กรณีนี้ยิ่งง่ายกว่า
ค่ะ
ว่านี่นะครับทุกอย่างห้าสิบ ห้าสิบ แปลความง่ายๆก็คือว่า ก็จะถูกปิดปากว่าหลังจากนั้นก็ดินแดนก็ต้องห้าสิบ ห้าสิบ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับ มันอาจจะเรื่องดินแดนอาจจะไม่เกิดโดยฉับพลัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย อนาคตเป็นเรื่องที่คิดเป็นอื่นไม่ได้ เพราะแต่ละชาตินั้นเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดกัมพูชาเนี่ยเขาเขาเน้นชาตินิยมนะ
ค่ะ
ของเรานี่เน้นประโยชน์นิยม ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันอยู่แล้วเพราะที่มาจากการต่อสู้ นะครับ ซึ่งมีความสูญเสียมากมาย
ค่ะ
จากเขมรสามฝ่าย จนกระทั่งบ้านเมืองอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นั้น เราเองก็เห็นปัญหาว่าไอ้นี่จะกลายเป็นชนวน
ค่ะ
รัฐบาลถ้าถ้ามีความมั่นใจว่า สามารถอธิบายได้แบบที่กองเชียร์บอกว่า ควรจะไล่ให้ไปขุดนี่นะครับ
อืม รีบไปขุดพลังงานน่ะ
อาวุธพลังงานไปใช้เนี่ย ก็ถ้าเชื่ออย่างนั้นก็ ว่ามีอำนาจจริงอย่างนั้น
อืม
ก็ทำเสียเลย
อืม
นะครับก็จะได้รู้กัน
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับถ้าตกลงเรื่องผลประโยชน์ก่อน เอ็ม โอ ยู นี้ก็เป็นช่องอยู่แล้ว และก็บอกว่า ถ้าประชาชนออกมาเดี๋ยวทหารจะยึดอำนาจ
ค่ะ
แต่ประชาชนก็มีความรู้สึกว่า ถ้าประชาชนไม่ออกมามันจะสุ่มเสี่ยงต่อการเสียดินแดน
อืม
ถามว่านะครับใครควรจะหยุด ดังนั้นนะครับแต่ละรัฐบาลเนี่ยที่ผ่านมาใครจึงไม่กล้าไง
อ่า
สมัยคุณทักษิณก็ไม่กล้า
ค่ะ
สมัยคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่กล้า
ค่ะ
ความกล้าทำไมมาอยู่ในยุคนี้เอาความกล้าอะไรกันมา
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย เรื่องนี้จะเป็นชนวนเบื้องต้น
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเรื่องบอลเรื่องเรื่องเก้าสิบเก้าปี เรื่องขนส่งทางราง ดิจิตอลวอลเล็ตทุกเรื่องราวเนี่ยมันจะประเดประดัง นะครับเรียงกันเป็นตับ
อืม
แม้กระทั่งแลนบริดจ์ก็เหมือนกัน
ค่ะกรณีนี้ก็สะท้อนถึงความไม่มั่นใจของรัฐบาลแล้วไหมคะคุณจตุพรเพราะว่าถ้าสมมุติว่ามั่นใจว่า เธอกับฉันคิดเห็นไม่เหมือนกันแล้วแบ่งกันครึ่งๆเนี่ยก็คงจะทำไปแล้วเพราะวันนี้บอกว่าติดในเรื่องของเนื้อความกฎหมาย
ผมผมว่าเขา คือเขาต้องการจะเอาให้ได้นะ
พยายามอยู่
แน่นอน นะครับคือต้องเอาไว้ได้เพราะว่ามันคือผลประโยชน์อื่นใดที่เห็นได้อย่างชัดเจน
ค่ะ
และมูลค่ามันมโหฬาร
อืม
นะครับ ปัญหาว่าชาติมันไม่ได้รับผลประโยชน์อย่างมโหฬาร
อืม
คนไทยไม่ได้รับอะไร
ค่ะ
ได้เพียงแค่ค่าภาคหลวงที่ตรวจสอบไม่ได้
ค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี้ยนะครับเรื่องนี้จะกลายเป็นชนวน
ค่ะ
ถ้ารัฐมีความมั่นใจ นะครับทดสอบความรักชาติของประชาชนก็ได้
อืม
เอาเลย
อืม
นะครับมันไม่ยากอะไรนี่
ค่ะ
นะครับก็คิดว่านี่ครับประชาชนคนไทยเนี่ยเห็นประโยชน์เหนือกว่าดินแดนทั้งที่น้ำมันราคาเท่าเดิม
อืม
แก๊สราคาเท่าเดิม
ค่ะ
ค่าไฟราคาเท่าเดิม
ค่ะ
ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย เหมือนชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติอะไรประมาณอย่างนั้นนะ แล้วก็ยากจนเหมือนเดิม
อืม
วันนี้เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามคนที่ได้คือเชฟรอน
ค่ะ
ผมก็บอกว่านะครับก็ให้เชื่อความมั่นใจกันมากๆเลย
ค่ะ
ทำเลยนะครับ แล้วก็วัดกันว่าเอาแล้วคนไทยก็ไม่รู้สึกรู้สาก็ ม็อบหลอมแหลม
อืม
จุดไม่ติด
อืม
ก็ลองทำดิ
อืม
ง่ายนิดเดียว
ค่ะ
นะครับปรามาสด้อยค่านะครับสารพัดที่ที่กระทำกัน
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับก็มั่นใจขนาดนี้ใหญ่ซะป่าขนาดนี้เอาสินะครับลังเลขนาดไหนเอาเลย
ก่อนจะไปถึงตรงนั้นทางฝ่ายค้านจะขอเปิดสภาในการประชุมตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้าน่าจะใช่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเอ่อคุณจตุพรมองว่าโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าวันนี้นักข่าวพยายามที่จะถามนายกถึงประเด็นว่าคิดเห็นยังไงเห็นด้วยหรือเปล่าที่ฝ่ายค้านจะขอเปิดประชุมสภาตามมาตราหนึ่งห้าห้านายกก็บอกต้องคุยกันก่อนเพราะนู่นนี่ยังไม่เขาก็ถามย้ำว่าเห็นด้วยหรือเปล่านายกถึงบอกว่าเป็นเรื่องของสภา
ครับ ก็ถูกเป็นเรื่องของสภาแต่ปัญหาก็คือว่า รัฐเนี่ยนะครับณขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
คิดอะไร
อ่า
เพราะความเป็นจริงนั้นเนี่ย มือฉกาจฉกรรจ์เนี่ยมันอยู่ข้างนอก
อืม
คนที่ทำการบ้านเรื่องนี้อย่างละเอียดเนี่ยเขาอยู่ข้างนอก
ค่ะ ค่ะ
และการอภิปรายในสภานั้นซึ่งผมก็เชื่อว่าท้ายที่สุด
อ่า
ฝ่ายค้านเนี่ย ก็ไม่มีทางเลือกอื่นก็ต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบนะ
อืม
เพราะอย่างไรก็ตามเนี่ยระหว่างผลประโยชน์ ซึ่งไม่ได้อยู่จริง
ค่ะ
กับประเทศ และสุ่มเสี่ยงเรื่องดินแดน ผมไม่เชื่อว่าคนรุ่นใหม่จะไม่รักประเทศนะ
ค่ะ
และก็คนรุ่นใหม่จะพร้อมเสียดินแดนผมไม่เชื่อ
อืม
คนที่มีเลือดแห่งความเป็นไทยนั้นไม่ว่ารุ่นไหน นะครับมันไม่ใช่ว่าหน้าที่รักดินแดนจะเป็นเรื่องของคนแก่
อืม
นะครับหรือว่าเป็นฝากฝั่งใดฝากฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าก้าวหน้าแล้วเสียดินแดนเนี่ยผมว่าก็อัปรีเต็มทีเหมือนกันนะครับซึ่งผมไม่เชื่ออย่างนั้น
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย เรื่องนี้นะครับถ้ารัฐบาลมีความมั่นใจ
ค่ะ
ก็เอาพร้อมเนี่ยพร้อมเมื่อกิติรัตน์นรนองเนี่ย
อืม
วันไหนวันนั้นเลย
อืม
นะครับแล้วก็ไอ้เชื่อว่าคนถ้ามีความเชื่อว่าคนเห็นด้วย
อืม
ไล่ไปขุดถ้ามันง่ายขนาดนั้นเนี่ย มันจะผ่านมากว่าห้าสิบสองปี
อืม
ความเป็นจริงนะครับถอยมาตั้งแต่ต้น นะครับอาจจะนู่นห้าสิบห้าด้วยซ้ำแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย
ค่ะ
เรื่องนี้มันเห็นกันอยู่
ค่ะ
นะครับมันเป็นช่องว่าง นะครับว่าใครจะไปเจรจาตรงไหน
อ่า
นะครับที่จะเกิดผลประโยชน์ทั้งหัวทั้งท้าย ซึ่งมันก็จะซุกซ่อนอยู่ในนั้น
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ไม่ได้เห็นลายแต่ว่าเจตนาที่ไม่พูด
อืม
ว่าใครจะได้ผลประโยชน์ จากการได้สัมปทานไปก่อนนั้นจะเห็นว่าไม่มีคนพูดเลย
อืม
เงียบกริบไอ้นี่ถ้าเราไม่ออกมาพูดกันเนี่ยเรื่องเชฟรอนเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่มีใครพูดอีกนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เงียบเหมือนเป่าสากกันอยู่เงี้ย
อืม
ทำไมไม่พูดความจริงแล้วว่า ถ้ารัฐบาลเนี่ยครับตัดสินใจก็คือ เป็นนายหน้าให้กับเชฟรอน แทนที่ว่าจะเอารื้อสัญญามา ปักปันเขตแดนให้ให้จบ คือณวันนี้เนี่ยนะครับถ้ามันไม่มีน้ำมันสักหยด รถติดอยู่กลางถนนขยับกันไม่ได้ ก็ยังพอจะไปเสี่ยงขุด
อืม
แต่วันนี้ก็ยังไม่ได้เจอปัญหาอย่างนั้นเนี่ย ถ้าบอกว่าภายในสิบห้าปีก็มีเวลาเหลือเฟือเจรจาเรื่องดินแดน
อืม
แล้วก็เอาสัญญาเข้ามาหรือว่าจะยกเลิกได้หรือไม่ สัญญาห้าสิบสองปี ครึ่งครึ่งศตวรรษ
ค่ะ
นะครับเรายังยึดถือจนถึงขนาดนี้กันนะ
อืม
นะครับและที่สำคัญที่สุด มหาอำนาจเนี่ยนะครับที่ ที่เขานิ่งเงียบเรื่องนี้ นะครับซึ่งเป็นเป็นประเทศของบริษัทที่ได้สัมปทาน
อ่า
เราต้องคิดเหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนี้ นะครับ เรื่องนี้จะหยิบยกเหมือนกับกรณีมาเลไม่ได้เพราะเราไม่มีปัญหา
อ่าเทียบมาเลย
นะครับ ที่ที่จะมีการหยิบยกขึ้นมากล่าวอ้าง
อ่า
แต่ว่าเนี่ยนะครับในเรื่องนี้ไม่ได้ยากอะไร นะครับถ้ากล้าก็เอา
อืม
ก็เท่านั้น
อืม
นะครับแล้วก็วัดกัน
อืม
ร้อมแรมไม่มีคนจุดไม่ติด ด้อยค่าไร้ราคานู่นนี่เอาตามสบายเลย
ค่ะ
นะครับเอาเต็มที่เลย
อืม
ลูกพี่ว่ามาเลย
อืม <laughs> ไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้ว
นะครับ เพราะนี่นะครับคือถ้ามันง่ายง่ายนี่นะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ทำมานานแล้วแล้วดูท่วงทำนอง
อืม
ของรองนายกรัฐมนตรีพลังงานว่าพอเวลาถามเรื่องนี้ผมไม่ได้ยุ่ง
อืม
มันก็เป็นคำตอบไกลๆอยู่แล้วและบรรดาพรรคร่วมเนี่ย ผมไม่เชื่อว่าเขาจะเสี่ยงนะ
ค่ะ
เพราะนี่นะครับ อะไรที่มันสุ่มเสี่ยงดินแดนเนี่ยนะครับมันถูกประนามถูกตราหน้า
อืม
ชั่วกับชั่วกัน
ค่ะ
นะครับและก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าประเทศมันไม่ได้อะไร นะครับความเป็นจริงนั้นเนี่ย เรื่องการปฏิรูปเรื่องพลังงานเนี่ยนะครับจะปฏิวัติปฏิรูปปฏิสังขรณ์อะไรก็แล้วแต่เถอะ ถ้ามันทำอย่างเป็นระบบเนี่ยนะครับมันก็ลดต้นทุนได้โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
ค่ะ
และเรามีเวลาพอ นะครับที่ปักปันเขตแดนให้จบ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับรื้อสัญญาของเชฟรอน
อืม
เพราะนะครับในเขตพื้นที่นี้นะครับที่มีการกล่าวเหมือนกับกรณี เรือประมงถูกยิง
ค่ะ
นะครับสถานการณ์มันก็ไม่ต่างกัน
อืม
นะครับว่าสถานะของประเทศณขณะนี้อยู่ในบริบทอย่างไร
ค่ะ
เพราะนี่นะครับคือประเทศไทยในสายตาของมิตรประเทศเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขามองเรา
ยังไง
ว่าว่าเป็นอย่างไร
อืม
เพราะนี่นะครับไทยพม่าเคยปะทะกันยุคคุณทักษิณนี่แหละ
ค่ะ
นะครับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นผู้บัญชาการฐานบก ก็ถูกปลดจากผู้บัญชาการฐานบก
ค่ะ
นะครับทั้งที่ว่าเขาเป็นหน้าตาของประเทศไทยนะ ในฐานะผู้บัญชาการฐานบก ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม นะครับก็ต้อง ต้องรักษาความเป็นคนไทยเอาไว้ แม้กระทั่งมามิกยี่สิบเก้าล้ำมาเนี่ยนะครับเขาทดสอบเวลาว่า เอฟ สิบหก ขึ้นจากตาคลีนี่ใช้เวลาเท่าไหร่
เขากลับไปแล้ว
นะครับจนกระทั่งว่าเขาขยับกลับแต่เขาต้องการจะพิสูจน์ให้เห็นเขาเทส
อืม
และจนกระทั่งเรื่องเรือประมงที่ถูกยิงเนี่ย อย่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ถ้ารัฐบาลยังไม่รู้สึกรู้สาว่า นี่ไม่ใช่เรื่องปกติการตัดสินใจยิงนะครับเรือประมงนั้นเนี่ยเขาต้องการส่งสัญญาณอะไร
อ
นะคืรับมันไม่ใช่หมายความว่า
ม
จะมีทหารเนี่ยจะได้ตัดสินใจโดยพลการเนี่ยหมายถึงฝั่งพม่า
ค่ะ
แต่ปัญหาก็คือว่าทางการพม่าเนี่ย เขากำลังคิดอะไรในประเทศไทย การที่เอาเรื่องนี้เนี่ยนะครับให้มันมาเป็นชนวน
ค่ะ
เพื่อต้องการจะส่งสัญญาณอะไร เช่นเดียวกับมิกยี่สิบเก้าที่ล้ำเข้ามาวันนั้นนะครับจนกระทั่งเรือประมงถูกยิงในวันนี้เนี่ย คือถ้าเรามองกันเพียงแค่ปรากฏการณ์เท่าที่เห็นนั้น ประเทศนี้ไม่ต้องมีฝ่ายความมั่นคงไม่ต้องมีกระทรวงกลาโหมหรอก แต่ว่าถ้าคิดไปนะครับว่า ประเทศพม่า ซึ่งเนี่ยนะครับ ในพม่าก็มีสองฝ่ายสองมหาอำนาจ
ค่ะ
นะครับกำลังฟาดฟันกันอยู่นั้น เขามองเนี่ยนะครับ ประเทศไทยอยู่ในบริบทอันไหน
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าไปประมาทเลยนะครับ ว่าเนี่ยครับเขาไม่เท่าทันเราอะไรเท่าทันเราเขาสื่อสัญญาณตรงเลยอยู่ดีๆเนี่ยนะครับถ้าเขาจะยิงเรื่องน่านน้ำเขายิงได้ทุกวัน
อืม
นะครับแต่ว่าการเลือกใช้วิธีการอย่างนี้ นะครับที่ประเทศไทยพยายามอธิบาย นะครับยิงก็ ก็ปรากฏว่าโดดโดดน้ำตาย
โดดน้ำลง
นะครับ แต่ว่าท่วงทำนองตัวประกันที่ยังอยู่อยู่เนี่ย
ค่ะ
ว่าจะเอาเขาออกมาอย่างไร หลากหลายเรื่องราวนะครับที่ผมบอกว่า บริบทณขนาดนี้นั้น มันจะนำไปสู่หลายๆอย่าง
อืม
เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับ บิ๊กอ้วนเนี่ย นะครับจะคิดอ่านเรื่องนี้อย่างไร และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับทหารคิดอย่างไร
อืม
เพราะเนี่ยนะครับมันเริ่มเป็นเส้นแบ่งบางๆเหมือนกัน
ค่ะ
ในการที่จะเลือกนะครับเรื่องผลประโยชน์ หรือว่าเรื่องเรื่องดินแดนเรื่องศักดิ์ศรีผมไม่ใช่คนกระหายสงครามอะไร
ค่ะ
เพียงแต่ว่า สถานะของประเทศ มันควรจะดำรง อย่างมีเกียรติยศ และก็สมน้ำสมเนื้อ นะครับกับสถานะ ซึ่งจะไม่ได้บ่งบอกถึงความอ่อนแอทั้งปวง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนั้น ที่มันกระทบกระเทือนกับความรู้สึกเนี่ย และเราต้องชี้ให้เห็นว่า นี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะ
ค่ะ
ครั้งแรกนะครับเครื่องบิน ครั้งที่สองเนี่ยเรือรบ
อืม
และครั้งที่สามล่ะ
อืม
นี่ไม่นับเนี่ยนะครับเรื่องเรื่องว้าแดง
ค่ะ
นะครับซึ่งการพิสูจน์อะไรต่างๆนั้นคือคือประเทศเนี่ยนะครับต้องเข้าใจว่าการปักปันเขตแดนกับประเทศที่อยู่ติดเราเนี่ยยังมีหลากหลายพื้นที่
อืม
นะครับและก็เป็นจำนวนมาก
ค่ะ
ที่เรียกว่าเป็นเขตพื้นที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์กันนั้นเนี่ย ที่ยังไม่มีบริบูรณ์ปัญหาก็คือว่า นะครับสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้เนี่ยซึ่งต้องให้เห็นว่า มันเรียงลำดับนะครับเรื่องความ ไม่เกรงใจ
อืม
ของประเทศเพื่อนบ้าน ให้มีให้ขึ้นตามลำดับ ผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ใช่เรื่องกระหายสงคราม
อืม
แต่กระหายเรื่องศักดิ์ศรีในความเป็นชาติ
อืม
อย่างน้อยที่สุดนั้นมาตรการที่มันแข็งกร้าว นะครับมันควรจะได้พอเห็นกันบ้าง
อืม
ให้สมแก่เหตุ แต่ว่านะครับไม่ใช่ว่า เขาลงมือเนี่ยนะครับ ด้วยความรุนแรงและประเทศไทยได้แสดงความหน่อมแนม
อืม
ในสายตาของชาวโลก
ค่ะ
โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าชวนให้รบกัน แต่ว่าเพียงแต่ว่า มันควรจะมีท่าทีที่มัน มันสมศักดิ์ศรีกับความเป็นประเทศของเราบ้าง
ยังยังไม่ได้สรุปสาเหตุ รองนายกด้านความมั่นคงนะคะก็บอกแล้วว่าเราไปลุกน่านน้ำซึ่งจริงๆก็ก็ยังดูกันอยู่ว่าลุกลุกจริงหรือเปล่าแบบไหนอย่างไรทีนี้ประเด็นในเรื่องที่คุณจตุพรพยายามที่จะสื่อความเนี่ยค่ะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ การที่คุณแพทองธารไปจับมือทักทายนะคะถ้ามองในบริบทในเรื่องของการไปประชุมต้องไปเจอกันกับทางคุณมินอ่องหล่ายแล้วเนี่ย ก็ยังมีคนวิพากษ์วิจารณ์อยู่ว่าเหมาะสมหรือไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้มินอองหลายค่อนข้างที่จะโดนหนักในประเด็นแล้วก็อาจจะจะต้องมีการขึ้นศาลโลกด้วยซ้ำไปถึงเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือใดๆนะคะมันมันจะมีจุดตรงไหนที่มันเอ๊ะแล้วมันจะมีปัญหาตรงไหนล่ะขนาดเขาอยู่ในสถานะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากจากเวทีโลกอยู่เนี่ยเราก็ยังไปสัมพันธ์ดีกับเขาอยู่เลยแล้วมันมีอะไรมันถึงเกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินอย่างที่คุณจตุพรว่าหรือแม้กระทั่งเรื่องของน่านน้ำทางทะเลนะ
ก็ตอนยุคคุณทักษิณเนี่ยผมก็เคยถามเจ้าตัวเขาเนี่ยนะครับเรื่องที่ปลดพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
ค่ะ อืม
ตอนนั้นเนี่ยนะครับผู้นำของพม่าก็มาเยือนไทย แต่ก็มีเหตุการณ์ประทะต้องเข้าใจว่า ประเทศเราเนี่ยนะครับมัน ที่เดือดร้อนเรื่องยาเสพติด มันก็มาจากซีกฝั่งนี้เป็นหลัก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นกองทัพซึ่งเขาก็มีความอึดอัดไม่ไหวกันเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเขาก็ใช้มาตรการแรง นะครับเพื่อจะปกป้อง บรรดาเนี่ยนะครับคนในชาติในเรื่องการเป็นทาสยาเสพติดทั้งหลายเนี่ย มันก็เกิดการประทะตายกันเป็นร้อยๆนะ นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ย การใช้ดุลพินิจก็คือการปลดผู้บัญชาการทหารบก ของประเทศไทย วันนี้เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ภาพปรากฏการจับมือก็ไม่ได้หมายความว่า เขาจะอะไรกับเรา ถ้าเขาจับมือด้วยแล้วเขาเกรงใจเนี่ย เขาจะมายิงไอเรือประมงไทยให้ตาย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมไม่เชื่อว่าทหารเขาจะทำโดยพลการ
ค่ะ
ในซีกพม่าเพราะเนี่ยครับการลงมือในลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันกระทบกระเทือนเรื่องความสัมพันธ์
อืม
แต่ว่ารัฐเนี่ย นะครับจะต้องแสดงจุดยืนและต้องเนี่ยนะครับ จะต้องมองให้มันลึกว่าเขาต้องการส่งสัญญาณอะไรกับเรา
อืม
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับในท่ามกลาง เรื่องประเทศไทยเป็นทางผ่านเนี่ย นะครับ เรื่องนี้เรื่องนี้เนี่ยนะครับเราเองอย่างไรก็ตามการเล่นการเมืองจัดสองหน้าสามหน้าเนี่ย ถ้ามันไม่แนบเนียน ความเป็นจริงก็คือว่า มันควรจะแสดงจุดยืน เรื่องความเป็นเอกราชของเรา นะครับที่ไม่พร้อมจะให้ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ย หรือมหาอำนาจใดมหาอำนาจหนึ่ง มาใช้พื้นที่ของประเทศไทยเรามีบทเรียนเรื่องฐานทัพของสหรัฐ นะครับและท้ายที่สุดเราตัวแทบไม่รอด คนมาช่วยเรากลายเป็นจีน นะครับต้นเหตุหายต่อมหายแซบหายสอย นะครับสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นภายใต้สถานการณ์สงครามยุคใหม่นั้นเนี่ย ก็เห็นกันอยู่แล้วว่าเขาเล่นอะไร และต้องคิดอย่างหนึ่งก็คือว่า ประเทศไทยเราก็ต้องคิดอ่านเหมือนกัน
ค่ะ
เขาแสดงสัญญานุภาพเรื่องกองทัพอากาศ มิกยี่สิบเก้านี่มันเหนือกว่า เอฟ สิบหก เรานะ
อืม
นะครับมันเทียบเท่ากับ เอฟ สามสิบห้า นะ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามของเราเครื่องดีที่สุด คือยังเป็น เอฟ สิบหก Gripen ซึ่งเคยทันสมัยเมื่อนานมากมาแล้ว เราอยู่ในนะครับบริบทนะครับที่ต้องทบทวน
ค่ะ
ในเรื่องมิติ นะครับเรื่องความมั่นคง แต่ภายใต้สถานการณ์ของประเทศเป็นอย่างนี้เนี่ย คือถ้าเราไม่พูดความจริงกันเสียบ้างเนี่ย อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความสุ่มเสี่ยงเนี่ย ซึ่งเราก็ต้องมองว่าอะไรก็เกิดขึ้นมาได้นะ นะครับอยู่ดีๆมายิงใส่เรือเนี่ย
อืม
หรือว่าเครื่องบินมาล้ำเนี่ย นะครับระดับเครื่องบินระดับนี้เขามีพิกัดมีอะไรชัดอยู่แล้ว นะครับแล้วก็รู้ว่า เรือประมงไม่จำเป็นต้องยิง
อืม
นะครับเพียงแค่ส่งสัญญาณเตือน
อืม
เข้าล้อมจับเนี่ยก็ง่าย
ขั้นตอนค่ะ
นะครับมันยังมีมาตรการอะไรอื่นๆมันคืออะไร
อืม อืม
นะครับที่น่าสนใจว่า หนึ่งก็คือต้องการจะส่งสัญญาณ
ค่ะ
หรือว่า ทหารฝั่งพม่า เขาคิดว่าเป็นเรืออะไร
อืม
นะครับหรือว่าต้องการจะสื่อสัญญาณไปยังเรื่องอื่น
อืม
อะไรก็สามารถที่จะนี่นะครับวิเคราะห์กันได้แต่ว่าฝ่ายความมั่นคงของไทยนั้น
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะนะครับในส่วนรัฐบาล
อืม
นะครับผมเชื่อว่าฝ่ายความมั่นคงนั้นเขาคงจะได้คิดสารตะ แต่ว่าท่วงทำนองนั้นเนี่ยอย่าให้คนไทยมีความรู้สึกถึงความน่าละอาย
อืม
นะครับหน่อมแนม นะครับคือ ผมเองก็เห็นว่ามันไม่ใช่ต้องรบกัน
ค่ะ
แต่ท่วงทำนองนั้นเนี่ย
ค่ะ
ต้องคำนึงถึงความรู้สึกของคนในชาตินี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็จะถูกอธิบายว่ากระหาย แต่ว่าเอาความรู้สึก
ค่ะ
บาสักพักเนี่ยนะครับก็ ก็เห็นอยู่แล้ว
อืม
กองทัพอากาศ
อืม
ทางบกเขาก็รุกเข้ามาในในก็ก็เห็นเป็นอาณาจักรล้ำมาในดินแดน
ค่ะ
ทางทะเลก็โดนแล้ว
อืม
นะครับก็เหลืออย่างเดียวเขาไม่มาเขกหัวตอนนั้นเอง
อืม <laughs> อ่ะลองไปถอดรหัสดูนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องแสดง ที่คุณจตุพรบอกว่ามันจะต้องยืนในศักดิ์ศรีของเราให้เราได้เห็นให้เขาได้เห็นเราด้วยนะคะ ส่วนประเด็นทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรณีคุณกิติรัตน์ที่จะต้องถูกเสนอชื่อตามขั้นตอนที่เขาได้มีการคัดเลือกมานะคะสำหรับประธานบอร์ดแบงก์ชาติรวมไปถึงเรื่องการตั้งคณะกรรมการร่วม เจ ที ซี คุณจตุพรบอกว่าถ้ามั่นใจก็เอาเลยดันเลยนะคะให้เต็มที่ประเด็นของคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์นะคะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ที่โดนสั่งจำคุกในคดีจำนำข้าวก็เดี๋ยวรอดูท่าทีหลังจากนี้นะคะว่าคุณบุญทรงเนี่ยจะมีท่าทีเก็บตัวเงียบนะคะไม่ได้มีการแสดงความเห็นหรือแบบไหนอย่างไรหรืออาจจะใช้บรรทัดฐานเดียวกับคุณทักษิณในการที่จะเคลื่อนไหวแบบไหนอย่างไรเพราะว่าอย่างที่สื่อรายงานนะคะว่าความลับที่อยู่กับคุณบุญทรงเนี่ยก็มีเยอะอยู่เป็นประเด็นหลักสำคัญด้วยทั้งเรื่องของการระบายข้าวแล้วก็เรื่องของการระบายมันสำปะหลังหรือว่ามันเส้นนะคะแต่ก็ต้องดูจังหวะ ของฝ่ายอำนาจด้วยว่า คุณบุญทรงต้องตัดสินใจว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะคะเพราะว่าตลอดเจ็ดปีที่ไม่มีอิสรภาพก็น่าจะได้มีการตกผลึก หรือแม้กระทั่งตอนที่ถูกคุมขังอยู่ในระหว่างนี้ค่ะก็ก็คงจะได้มีการพรั่งพรูอะไรบางอย่าง ออกมา ในช่วงรัฐบาลที่ไม่ใช่รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนะคะเพราะฉะนั้นติดตามสถานการณ์การเมืองกันต่อค่ะไม่ได้แผ่วลงทุกวันหรอกแม้จะมีบางเรื่องที่ที่เด่นขึ้นมากบกระแสแต่หลายเรื่องที่ยังรอความชัดเจนอยู่โดยเฉพาะสิ่งที่คุณจตุพรได้เปิดเผยมาตั้งแต่เมื่อวานเรื่องของกรณีชั้นสิบสี่นะคะที่ก็รอดูว่าปปช.จะว่าแบบไหนอย่างไรนะคะ
ก็ผมว่าดูอาทิตย์หน้าเนี่ย
ค่ะอาทิตย์หน้านะคะ
ว่าดูดูท่วงทำนองของปปชชุดใหญ่เนี่ย
อืม
แต่ว่าเราผมไม่ได้มองในแง่ของมันจะโลกสวยงามอะไร นะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
เราจะได้เข้าใจถึงสถานการณ์
ค่ะ
มากยิ่งขึ้น
ค่ะ